คนปีวอกหัวไวเข้าสังคมเก่ง มีไหวพริบปฏิภาณคล่องแคล่วว่องไวไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ชอบทำนู่นทำนี่ไม่อยู่นิ่ง มักพูดจาฉะฉานเสียงดัง หรือเป็นคนผงผาง เป็นคนที่มีความชัดเจน ไม่ค่อยกลัวใคร แต่ก็เป็นคนที่มีวาทศิลป์ที่ดีเยี่ยม เวลาที่จริงจังเป็นงานเป็นการ จะมีคำพูดที่มีเสน่ห์ถ้ารักใครชอบใครก็มักจะอ่อนโยนออดอ้อนเก่ง คนปีอื่นๆระวังจะหลงเสน่ห์คนปีวอกด้วยนะครับไม่ค่อยจะโกรธคนง่าย แต่เวลาที่โมโหใคร ก็มักจะโมโหร้ายระเบิดได้ทันทีเลย คนปีวอกเป็นคนเอางานเอาการ จริงจัง จะทำอะไรต้องทำให้ได้ เป็นคนรักเพื่อนฝูงมาก บางครั้งก็ชอบการอยู่คนเดียวทำอะไรคนเดียวคิดคนเดียว แต่ถ้าได้เข้าสังคมก็จะเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮา ในกลุ่มเพื่อนมักจะขาดคนปีวอกไม่ได้เลยครับ มักจะขำกลิ้งลิงกับหมากันเลยทีเดียว เป็นคนที่มีลักษณะเป็นผู้นำ มีอำนาจวาสนา มีโอกาสได้เป็นผู้นำและเจ้าคนนายคนสูง เป็นคนที่มีเสน่ห์เล่ห์กล รู้จักการเอาตัวรอดเก่ง มีความชอบเอาแต่ใจอยู่หน่อยๆและเป็นคนที่มีความเจ้าชู้อยู่ในตัว หลายๆ คนก็มักบอกว่าคนปีวอกเจ้าชู้ แต่ความเป็นจริงแล้วจะมี 2 ลักษณะครับ คือถ้าได้รักใครแล้วก็จะรักคนนั้นอยู่คนเดียวเลยครับ ไม่นอกใจไม่เปลี่ยนเป้าหมาย สามารถอดทนรอคอยได้ เพราะเป็นคนที่คบใครจะใช้เวลาในการศึกษากันและกันอย่างยาวนาน จนกว่าจะมั่นใจ กับลักษณะที่ 2 ที่บอกว่าเป็นคนเจ้าชู้ ก็จะเป็นคนที่โรแมนติกมาก พูดจามีเสน่ห์น่าหลงใหลเลยทีเดียว แม้จะฉะฉานเสียงดังผงผาง แต่ก็ยังดูมีเสน่ห์ แต่ทั้งสองลักษณะจะมีความชัดมากในเรื่องของความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งหรือการอารมณ์เพราะมีความโรแมนติกที่ไม่แพ้ใครเลยครับ ส่วนคนที่เจ้าชู้จะสามารถระงับได้ก็ต่อเมื่อที่มีอายุมากขึ้น หรือได้เจอใครที่เขารู้สึกว่าขาดไม่ได้ ซึ่งก็ต้องพยายามควบคุมเรื่องนี้ให้ดีนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาภายหลัง คนปีวอกนั้นเป็นคนที่เข้าสังคมเก่ง มักชอบเรื่องตื่นเต้นท้าทาย หรือทำอะไรที่แสดงถึงไหวพริบปฏิภาณหรือความสามารถ และชัดที่สุดคนปีวอกนั้นใช้เงินเก่งมากๆ มักจ่ายอะไรไปแบบไม่ค่อยเสียดาย ของดีของแพงก็ไม่เกี่ยง ควรบริหารจัดการเงินให้ดีด้วยนะครับ คนปีวอกจะได้ไม่เป็นหนี้สินที่เยอะหรือใหญ่โต คนปีวอกส่วนใหญ่มักเจอความอาภัพ เช่นอาภัพพ่อแม่ หรืออาภัพโอกาสวาสนาของตัวเอง คือต่อให้เป็นคนที่เรียนเก่งเรียนดีหัวดีนะครับ แต่มักเจอปัญหาเช่นที่บ้านไม่มีเงิน หรือไม่สามารถ support ได้ทำให้อาจต้องพบเจอความลำบากตั้งแต่ตอนยังเป็นเด็ก แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็มักจะโดดเด่นและเติบโต ส่วนใหญ่จะเป็นที่ห่างไกล จังหวัดที่ไกลบ้านที่ไม่ใช่บ้านเกิดตนเอง และมักรู้สึกว่าค่อนข้างโดดเดี่ยวอยู่ในใจ โดยคนปีวอกมักพึ่งใครไม่ค่อยได้ ชีวิตมักต้องพึ่งตัวเอง จะมีความหวังให้ใครมาช่วยเหลือบอกเลยว่ายาก ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือคนรอบข้าง จึงค่อนข้างที่จะพึ่งพาตัวเองเป็นส่วนใหญ่ และคนปีวอกนั้นจะชอบงานที่ก้าวหน้ามีอนาคต หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ชอบการแข่งขัน มักจะใช้สติปัญญาความสามารถของตัวเองเป็นหลัก ถ้าได้เรียนรู้อะไรในเชิงลึก ได้ใช้สมองได้ใช้ความคิดเยอะๆ การงานจะไปได้สวยเลยครับพูดง่ายๆสามารถยกระดับตัวเองได้จากหน้าที่การงานเลยครับ แต่เวลาที่คนปีวอกมีอำนาจให้ระมัดระวังนิดนึง ควรระวังคำพูด การแสดงออกหรือการออกคำสั่ง พยายามอย่าให้เกินงาม เพราะคนรอบข้างอาจจะมองได้ว่าคุณเป็นคนที่เบ่งหรือบ้าอำนาจได้ ต้องคอยพึงระวังเรื่องนี้ดีๆนะครับ แต่เวลาที่คนปีวอกดวงตก ชีวิตมักไม่ราบรื่น หรือมีปัญหาอุปสรรคมากมาย จนบางครั้งกลายเป็นคนหดหู่ซึมเศร้าได้เลย ข้อควรระวังที่คนปีวอกไม่ควรยุ่งเลย นั่นก็คือการพนันยาเสพติด ควรหลีกให้ห่าง เพราะจะเป็นคนที่ติดอะไรก็จะติดงอมแงม หรือหาทางหลุดออกมาได้ยาก อาจมีผลทำให้ชีวิตนั้นหักเห สูญเสียทรัพย์มากมายกับเรื่องพวกนี้ได้ใครที่เป็นอยู่พยายามเลิกให้ได้เด็ดขาดนะครับพยายามหาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจที่เป็นสิ่งที่ดีเชิงบวกจะดีที่สุดครับด้วยความหวังดีเอาชนะมันให้ได้ด้วยตัวคุณเองนะครับคนปีวอกนั้นคนมักเข้ามาหลอกยากนะครับเพราะส่วนใหญ่คนปีวอกนั้นเป็นคนฉลาดมักเท่าทันเล่ห์เหลี่ยมใครที่เข้ามาหลอกก็มักจะเจอหลอกกลับด้วยซ้ำเพราะมักไม่เสียรู้ใครง่ายๆนั่นเองสำหรับคนปีวอกที่มีไฝมีปานในที่ลับนะครับให้ระมัดระวังการตกเป็นเมียน้อยหรือเป็นมือที่3พยายามหักห้ามใจตัวเองให้ดีด้วยนะครับกับเรื่องเพื่อนฝูงมิตรสหายหรือครอบครัวคนปีวอกมักไม่ชอบง้อคนนะครับใครก็ตามที่กำลังงอนคนปีวอกอยู่หรือโกรธอยู่ควรบอกเขาไปตรงๆนะครับเพราะเขามักไม่รู้ตัวเพราะธรรมชาติคนปีวอกมักจะเป็นคนชอบหยอกชอบแหย่ชอบแกล้งคนอื่นอยู่เสมอชอบกระเซ้าเย้าแหย่จนบางครั้งไม่รู้ตัวว่ามีคนงอนคือคนปีวอกนั้นจะเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดอะไรเยอะครับบางทีพูดแล้วก็ไปเป็นคนที่พูดได้เรื่อยๆสนุกสนานเฮฮามีอารมณ์ขันมักไม่คิดอะไรเยอะเวลาพูดจาที่กระทบใจใครมักไม่รู้ตัวสักเท่าไหร่แต่เวลาที่ได้ไปเที่ยวกับคนปีวอกนะครับจะบอกได้เลยว่าเป็นสีสันของกลุ่มเพื่อนมากๆเพราะมักสร้างงานสร้างเรื่องสร้างเกมมีเรื่องสนุกๆให้ทำอยู่ตลอดแต่ในเวลาจริงจังหรือเจออะไรคับขันก็มักจะรับมือหรือแก้ไขปัญหานั้นได้อย่างทันท่วงทีเลยครับเพราะเป็นคนที่แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างดีเยี่ยมคนหนึ่งเลยสังเกตดูเวลาที่อยู่ในสถานการณ์ตึงเครียดคนปีวอกมักจะมีมุกตลกมักมีอารมณ์ขันทำให้ช่วยลดสถานการณ์ตึงเครียดลงได้แต่ถ้าคนปีวอกได้ลองพูดอะไรคุยอะไรอย่างติดลมแล้วล่ะก็พูดจนลิงหลับเลยครับหาจังหวะขัดไม่ได้ด้วยสามารถพูดได้เรื่อยๆหรือบางคนก็สามารถพูดวนไปวนมาอยู่เรื่อยๆครับโดยคนปีวอกเป็นคนฉลาดรู้จักหลบหลีกเอาตัวรอดได้ดีและรู้ไหมครับว่าแท้จริงแล้วคนปีวอกนั้นเป็นคนที่รักความยุติธรรมมากๆไม่ชอบเอาเปรียบใครเลยจึงเป็นคนที่น่าเชื่อถือคนหนึ่งด้วยนิสัยใจจริงของคนปีวอกนั้นมักเป็นคนที่ไม่คิดร้ายกับใครไม่ได้มีเจตนาไม่ดีกับใครไม่ได้มุ่งร้ายใครแต่สิ่งที่ผิดพลาดบางครั้งมักจะมาจากความไม่ตั้งใจของคนปีวอกซึ่งถือได้ว่าเป็นคนที่คิดบวกพอสมควรเวลาที่ทำอะไรพูดอะไรเขามักจะคิดว่ามันไม่ร้ายแรงแต่เวลาที่เขารู้สึกผิดว่าผิดจริงๆหรือใครมาบอกเขาว่าเขาผิดคนปีวอกนั้นก็มักจะขอโทษด้วยความจริงใจและคนปีวอกนั้นเป็นคนที่รักเพื่อนมากนะครับสิ่งไหนที่เพื่อนหรือคนที่เขารักมักไม่ได้ความยุติธรรมคนปีวอกนั้นจะหาวิธีช่วยทุกวิถีทางเลยครับและอุปนิสัยที่โดดเด่นของคนปีวอกก็คือสามารถรับฟังเรื่องราวความทุกข์ของผู้อื่นได้ดีและใช้คำพูดคำปลอบโยนที่ปลอบใจเพื่อนจนหายกังวลได้ไม่ว่าใครจะเจอปัญหาอะไรถ้าคนปีวอกว่างนะครับคุณสามารถปรึกษาคนปีวอกได้เลยเขาจะมีแนวทางความคิดหรือทางออกที่ดีซึ่งบางครั้งอาจจะผิดแปลกแหวกแนวไปสักนิดนึงแต่ใช้ได้ผลครับอย่างน้อยก็ได้ช่วยรับฟังหรือผ่อนหนักให้เป็นเบาได้และเวลาที่จวนตัวคนปีวอกนั้นมักจะมีความฉลาดแกมโกงใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อเอาตัวรอดซึ่งคนอื่นอาจจะมองได้ว่าคนปีวอกนั้นเห็นแก่ตัวได้แต่ในความเป็นจริงแล้วก็เป็นเรื่องธรรมชาติครับเพราะเมื่อถึงเวลาคับขันคนเราทุกคนก็มักจะเอาตัวรอดก่อนเสมอถึงจะสามารถช่วยคนอื่นได้แต่ต่อให้จะดูเป็นคนฉลาดแกมโกงนะครับแต่ภาพรวมคนปีวอกก็ยังดูน่ารักน่าเอ็นดูอยู่ดีแต่ก็เพราะความฉลาดถึงทำให้รอดมาได้ในหลากหลายสถานการณ์และคนปีวอกมักจะโดดเด่นในกลุ่มเพื่อนเป็นคนที่ชอบเฮไหนเฮกันและมักแก้ปัญหาให้ผู้อื่นอย่างชาญฉลาดและถ้าอยู่ในหมู่คณะคนปีวอกนั้นจะเป็นคนที่มีความสามัคคีสูงเลยครับจุดที่อ่อนไหวของคนปีวอกนะครับมักจะเป็นคนที่พูดอะไร แล้วกระทบจิตใจคนอื่นได้ง่าย หรือการพูดจามักกระทบกระทั่งใจคนอื่น โดยที่คนปีวอกนั้นมักไม่รู้ตัว เพราะเป็นคนรักสนุกชอบหยอกชอบล้อชอบแกล้งคนอื่นจนบางครั้งคนอื่นก็มองว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และถ้าไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรคนปีวอกก็มักให้อภัยนะครับ ถ้าเรื่องไหนไม่หนักเกินไปก็สามารถปล่อยวางได้เร็ว แต่เวลาที่คนปีวอกไม่ได้ผิดจริง ๆ หรือโดนกล่าวหาก็มักจะไม่ขอโทษนะครับ แล้วก็ไม่แคร์ไม่สนด้วย เวลาที่ตัดใครก็จะตัดชึบเลยแบบไม่แคร์ไม่สนใจ เพราะเป็นคนเพื่อนเยอะ ไม่โกรธไม่เกลียดนะ แต่จะไม่ยุ่ง และจุดเด่นที่เห็นได้ชัดเลยก็คือคนปีวอกนั้นจะเป็นคนที่รูปร่างดี หุ่นดี บุคลิกดี รูปร่างสมส่วน บางคนที่เป็นคนเจ้าเนื้อก็ยังดูสวยงาม แม้ว่าตัวผอมเล็กก็ยังดูรูปร่างสวยสมส่วน คนปีวอกนั้นรักสนุกชอบความเป็นหมู่คณะ รักความสามัคคี เป็นคนที่ว่านอนสอนง่ายเรียนรู้เร็ว จัดว่าอยู่ในนักษัตริย์ที่มีเสน่ห์คนหนึ่งเลย เวลาที่อยู่ในกลุ่มคนมักจะเป็นจุดเด่นเป็นดาวเด่นประจำกล้าคิดกล้าพูดกล้าคุยกล้าลุยนี่คนปีวอกเลยครับ เพื่อนที่ชอบใครรักใครก็แนะนำคนปีวอกนะครับ เพราะว่าพูดเก่งเข้าหาคนเก่งมากๆ จะมีวิธีเข้าไปใกล้ผู้คนแบบเนียนๆและมีวิธีการของเขาเองที่ได้ผล โดยคนปีวอกมักเป็นคนที่ชอบศึกษาเรียนรู้เป็นกูรูคนหนึ่งเลย เป็นคนที่ค่อนข้างมีความรู้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารเรื่องดาราบันเทิงต่างๆ พูดได้ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความรู้คนหนึ่งเลยครับ และคนปีนี้มักจะเพิ่มประสบการณ์ให้ตัวเองอยู่เสมอ มักไม่ชอบอยู่นิ่งอยู่เฉย หรือบางคนก็ทำมากกว่าหนึ่งงานด้วยซ้ำแต่จะมีความโดดเด่นในงานที่ตัวเองรักหรือถนัด โดยเฉพาะเจาะจง หรือบางคนก็หาเงินได้จากงานฝีมือ งานช่าง ที่เป็นความถนัดของตัวเองโดยเฉพาะ คนปีวอกนั้นเป็นคนช่างสังเกตนะครับ มักจะมีข้อมูลอะไรต่างๆ มาให้เขาได้เรียนรู้อยู่ตลอด หรือมักรู้เรื่องของผู้อื่นสำหรับข้อเสียของคนปีวอกก็มีนะครับ คือไลฟ์สไตล์ชีวิตบางครั้งก็จะมีเส้นบางๆ ระหว่างโลกความเป็นจริง ชีวิตจริง กับโลกที่สร้างขึ้น หรือการสร้างตัวตนแบบหลอกๆขึ้นมา เพื่อที่จะให้เป็นที่ยอมรับ คล้ายๆ กับการมีหัวโขนคนหนึ่งเลย คนปีวอกนั้นถ้ารักใครก็มักจะช่วยเหลือ แต่ถ้าเตือนแล้วไม่ฟังคนปีวอกก็จะปล่อยเลยนะครับ คนปีวอกนะครับจะมีความโดดเด่นเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสาร ประสานงาน การเจรจาซื้อขายแลกเปลี่ยนต่างๆ นี่คือไหวพริบและศักยภาพลึกๆของคนปีวอกเลยนะครับ แต่คนปีวอกก็มักทำงานราชการกันเยอะนะครับ เป็นคนที่มีเสน่ห์น่าหลงไหล ผู้คนมักเข้าหา และโดยแท้จริงแล้วคนปีวอกนั้นมักจะชอบคนที่บุคลิกดีหน้าตาดี สวยหล่อ ถ้าลองได้ชอบใครรักใครแล้วนานแค่ไหนก็จะรอ โดยรวมแล้วคนปีวอกนั้นเป็นคนที่มีชีวิตชีวาคนหนึ่งเลย แต่ก็มักเป็นคนขี้เบื่อ ถ้าความสัมพันธ์ใดๆสั่นคลอนก็มักจะเลิกจะหนีมากกว่าการทนอยู่ สุขภาพคนปีวอกระวังโรคผิวหนังโรคเชื้อราในทุกส่วนในร่างกาย และให้ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางต่างๆ ด้วย โดยเฉพาะซี่โครงกระดูกสันหลัง หัวเข่าและข้อต่อต่างๆนะครับ ปีที่เป็นมิตรกับคนปีวอกนั่นก็คือ ปีชวด ปีมะโรง ปีเถาะ ปีมะแม ปีฉลูนะครับ แต่มักจะไม่ถูกกับคนปีเสือ หรือเข้ากันได้ยาก และการทำบุญที่ส่งเสริมโชคลาภให้คนปีวอกนั่นก็คือ การทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลานะครับ ข้อควรระวังคนปีวอกนั้นควรจะควบคุมอารมณ์ในเวลาโมโห เพราะมักจะเป็นคนที่เก็บสีหน้าอารมณ์ไม่ค่อยอยู่ ต่อให้จะเป็นคนพูดหวานก็ตาม แต่ถ้าเวลาโกรธขึ้นมานะ ระเบิดได้ทันที ควรปรับปรุงแก้ไขนะครับ ในส่วนที่ไม่ดีต่างๆ อย่าปล่อยให้ไหลไปตามดวง พึงทำโชคชะตาของตัวเองให้ดีขึ้น และเอาชนะดวงชะตาของตัวเอง เพื่อชีวิตคุณครอบครัวคุณจะได้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้น เพราะถ้าคนปีวอกปรับตัวได้แก้ไขจุดบกพร่องได้ดี จะเป็นดวงของปีที่ perfect ปีหนึ่งเลยครับ